คือเมื่อก่อนนะพี่ไม่เคยสนใจประกันสุขภาพเลยเนาะเพราะว่าเราคิดว่าเออประกันกลุ่มก็มีเงินเก็บก็มี แต่พอมาเจอช่วงโควิดรายรับมันก็หาย เงินเก็บมันก็ต้องเอาไปหมุนจนแทบไม่เหลือแล้วอะ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมันเสี่ยงจริงๆอะ่ะ มันไม่มั่นคงเหมือนเดิมแล้ว ตังเราก็มีไม่เยอะอะ เป็นอะไรไปมันก็คงลำบาก
ประกันสุขภาพที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ประกันที่แพงที่สุดแต่เป็นประกันที่ทำให้คุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้จริงๆประกันสุขภาพปลดล็อกสบายกระเป๋าเบี้ยเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลรวมถึงโควิดและทุกกรมธรรม์ร่วมปันอาหารหนึ่งล้านมื้อให้กับคนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ชุดที่ป้องกัน ชุดที่มั่นใจ ใช้เพาซิลเวอร์นาโนพิสูจน์แล้วจากญี่ปุ่นช่วยฆ่าเชื้อไวรัสได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยยับยั้งแบคทีเรียสะอาดหอมเพาซิลเวอร์นาโนช่วยฆ่าไวรัสลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
เก็บทุกอารมณ์ที่มีค่า ใหม่ Oppo Reno หก แซด ห้า จี เบลอแสงให้อารมณ์สวยด้วย Bokeh Flare Portrait Oppo Reno หก แซด ห้า จี อารมณ์ไหนก็ Portrait
ได้เวลา Max
Let's go เลแม็กซ์รสพริกปีศาจ
ระเบิดความ Max เลแม็กซ์รสกูเม่ sour cream
เลแม็กซ์รสบาร์บีคิวพริกแซ่บซีด
ใหม่อร่อยสนุกได้เต็ม Max
เราลองมารักรักกันดูคงจะดีมากมาย Let's love let's love
Let's เลือกรับดีลสุด love ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมศกหน้า บัตรเดบิต Let's เอส ซี บี
Paris Palette
เมื่อเขาตามหาหัวใจเจอ
ผมชื่อตีการครับเข้ากรุงเทพมาเพื่อตามหาปุ้มนะครับ
ปุ้มปุ้มโอ้ยคิดถึงมากเลย
แต่สามไม่ใช่ปุ้มค่ะ
แต่หัวใจจะยังเป็นดวงเดิมไหม
แกทิ้งฉันฉันไม่อยากกลับไปเป็นปุ้มคนเดิมอีกแล้ว
สาย
ปุ้มค่ะไม่มีสาแล้วล่ะค่ะ
ต่อไปนี้นะเว้ยฉันจะไม่ยอมให้แกหายไปไหนอีก
คำทำนายยังคงอยู่
เมื่อแกครบวัยเบญจเพสได้พบกับคนรักดวงแกจะต้องตาย
ละครผีอารมณ์ดีที่คนกลัวผีดูแล้วขำ ดวงตาที่สามจันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามกดสามสิบสาม
ตั้งแต่ตรีเนี่ยย้ายที่อยู่ที่บ้านนะเส้นเสียงเจ๊เนี่ยเสียไปหมดเลยนะฉันก็กรี๊ดฉันก็แหกเหมือนกัน
ดูขับรถกินที่
เลิกกินที่ แล้วเปลี่ยนมากินนี่เหอะขนมปังก็นุ่มหมูหยองก็เยอะน้ำสลัดก็ดี
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบตนะครับอิ่มคุ้มเต็มคำกินได้ทุกที่
ชุดยังไม่ปังเลยอะจะ up look ให้ปังก็ต้อง LazMall ช็อปสินค้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากแบรนด์ดังคืนง่ายภายใน สิบห้า วัน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดแอปแล้วช็อปเลย
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เนเจอร์กิฟเนเจอร์กิฟต้องเนเจอร์กิฟมีขายทุกที่ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟ
ยุคนี้กินอะไรก็ต้องโพสต์ โพสต์ แล้วก็โพสต์ แต่อย่าลืมเลือกกินของที่มีประโยชน์ กาแฟแคลอรี่ต่ำ ชงง่ายๆ กินแล้วโพสต์ ดื่มได้ทุกวัน Nature Gift Black Coffee ประโยชน์เพียบกับวิตามินและเกลือแร่
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่ง จี อาร์ ในตัวคุณ New Fortuner จี อาร์ Sport Raise your pride Ambition สัมผัสและทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย วิตอเดย์วอเตอร์คอลลาเจนและวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงดำยุคใหม่ถุงขยะแชมเปี้ยน กลิ่นมิ้นท์เลมอน ต้องหอมต้องเหนียว Mitsubishi Xpander ประสบการณ์ใหม่เป็นไปได้มากกว่า
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับน้องไบรท์ช่วงนี้ถ้าจะดูกีฬากันก็ต้องเชียร์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะ
ค่ะ ชวนคุณผู้ชมเชียร์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแมตช์สุดท้ายรอบคัดเลือกกลุ่ม H ค่ะ
อืม
ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติปาเลสไตน์ค่ะ ลูกค้า เอ ไอ เอส เชียร์กันได้สดๆ ฟรี วันนี้เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งที่ เอ ไอ เอส Play นะคะ
โอ้
ส่วนลูกค้าเครือข่ายอื่นก็สามารถร่วมเชียร์บอลหญิงวันนี้ได้ และแมตช์ฟุตบอลไทยกว่า หกร้อย แมตช์ตลอดฤดูกาลเพียงไปรับซิม The One SIM ฟรีที่ เอ ไอ เอส Shop Televis หรือ เอ ไอ เอส Buddy ทั่วประเทศค่ะ
เริ่ม
ตั้งแต่
ไปรับได้เลยวันนี้
ใช่ ยี่สิบห้า กันยาไปจนถึง สิบห้า ตุลาคมนะคะ
คือไปรับซิมฟรีเพื่อจะดูกีฬาโดยเฉพาะแมตช์ฟุตบอลไทยมากกว่าหกร้อยแมตช์ต่อฤดูกาลและที่สำคัญวันนี้ต้องรีบกันหน่อยเพราะตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกับทีมชาติปาเลสไตน์แม่ นี่ชาบาแก้ว
ค่ะ
ชาบาแก้วใช่ไหม คิดถึงกันอยู่แล้วก็ต้องเชียร์กันนะครับ น้องไบร์ทเรากลับมา